มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมสมเด็จพระเทพโปรดเกล้าให้อธิบดีจุฬาเชิญปริญญาบัตรมอบนิสิตป่วยมะเร็ง เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน หกสาม นะคะ ศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้อภากรอธิบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผู้เชิญปริญญาบัตรจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปพระราชทานแก่นางสาวอาสมาพุตโตผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนกำหนดวันพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นกรณีพิเศษ เนื่องจากนางสาวอัสมาพุตโตผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มีโรคภัยเบียดเบียนไม่สามารถรับพระราชทานปริญญาบัตรตามกำหนดการได้ สร้างความปลาบปลื้มใจและซาบซึ้งใจในพระมหากรุณาธิคุณแก่นิสิตและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ นายพิบูล หัตถกิจโกศล ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เปิดเผยว่าในกรณีนี้ทราบว่าทางพ่อแม่ของนางสาวอัสมา ได้เขียนจดหมายไปถึงมหาวิทยาลัยว่า บุตรสาวมีอาการป่วยหนักจึงเป็นห่วงว่าจะไม่สามารถเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรได้ เนื่องจากนางสาวอัสมาพุตโต อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นมะเร็งที่ไตระยะสุดท้าย ซึ่งเรียนจบการศึกษาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อทางมหาวิทยาลัยทราบเรื่องจึงได้นำเข้ากราบบังคมทูล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระเมตตาพระราชทานปริญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งในครั้งแรกจะให้เข้ารับจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเอง แต่นิสิตไม่สามารถเดินทางมาได้ จึงทรงรับสั่งให้อธิบดี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเชิญปริญญาบัตรมามอบให้นิสิตถึงบ้านพักที่จังหวัดปราจีนบุรี แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่ไปจัดเตรียมสถานที่ที่บ้านนั้น นิสิตมีอาการชักเกร็งหมดสติและหยุดหายใจ จนเจ้าหน้าที่ต้องทำ ซี พี อาร์ ไปถึง หนึ่งถึงสอง นาทีจึงนำตัวส่งยังโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร เมื่ออาการดีขึ้นจึงขอใช้สถานที่ในการทำพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจนเสร็จสิ้น โดยในพิธีระบุว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในวันที่ หนึ่งถึงสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบสาม เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดไม่ได้ บัดนี้ความทราบฝ่าละอองพระบาทสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามที่จุฬากราบบังคมทูลขอพระราชทานพระมหากรุณานางสาวอัสมาพุตโต สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่มีโรคภัยเบียดเบียนไม่สามารถเข้าร่วมในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรได้นั้น ด้วยอำนาจแห่งพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่ง จึงทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าให้อธิบดี แล้วก็คณะมหาวิทยาลัยเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตรต่อพระหัตถ์ เพื่อเชิญไปพระราชทานแก่นางสาวอัสมาพุตโต ก่อนกำหนดวันพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงพระคุณเป็นประเสริฐพระองค์นั้น เป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดไม่ได้ ในโอกาสนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอประกาศให้ทราบด้วยกันว่า นางสาวอัสมาเป็นครุศาสตร์บัณฑิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาทุกประการ เมื่อประกาศวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตามนางสาวอัสมาในชุดครุย ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรตามที่ได้ตั้งใจไว้พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ สร้างความปลาบปลื้มใจแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวพุทโต อย่างหาที่สุดไม่ได้ ขณะอยู่ในพิธีผู้ร่วมงานต่างน้ำตาไหลในความประทับใจ ที่ได้สานฝันให้นางสาวอัสมา เนื่องจากเป็นนักศึกษาที่เรียนดีมีความขยันแล้วก็กตัญญูต่อพ่อและแม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ